ต่อคลิป2นะครับพี่น้อง ที่จริงรถบ่ได้เร็วหรอกครับในคลิปมันก็อาจสิเร็วนิดนึงมันดูเป็นเร็วนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมกล้อง ขับไปเรื่อยๆนะครับ รถแล่น60นะครับผมแล่น60เอง เอาบรรยากาศ บ้านเฮามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ โอ้บ้านเพิ่น อุดมสมบูรณ์เนาะ
อืม
มันเป็นภูเขาไง มันเป็นตีนภูเขามันก็เลยดินมันก็เลยต่างกับแถวบ้านเฮา
งามจัง
ปลูกอิหยังก็ขึ้นงามเบิดนะพี่น้อง พอดีก็เป็นหน้าฝนนะครับ
บ้านใหม่
พอดีเป็นหน้าฝนเดือนนี้ก็เป็นเดือนกันยายนนะครับผม
โอ้ข้าวโพดพอแก่แล้วบ่นะ
เป็นกลางเดือนกันยาก็ว่าแม่นนะครับ บ้านเพิ่นบรรยากาศดีร่มรื่น
อืม เอาบ้านใหม่แล้วบ่บัดนี้
จังว่าอ่านป้ายซอยแหน่
บ้านใหม่ตัว
มันใหม่มันบ่
อืม บ้านใหม่แล้วก็บ้านเมืองพานตรงไป
ก็บ่กล้าบรรยายนะครับผมย้านมันบ่ถูก
โอ้บ้านใหม่ บ้านใหม่เมืองพานน่ะมันติดต่อกัน
อืม
หลวงปู่ธุดงค์ เข้าสู่บ้านใหม่แล้ว
อืมบ้านเพิ่นก็เป็นตาอยู่พี่น้อง เป็นโซนที่ว่าอุดมสมบูรณ์ เป็นตำบลเมืองพานครับเขตนี้นะครับ อำเภอบ้านผือ โอ้บ้านเพิ่นเป็นตาอยู่เนาะ
อืม
สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านพี่น้อง
อืม บ้านใหม่
อืม อุดมสมบูรณ์ราบรื่น <laughs> ร่มรื่นนะครับบ่ผิด มันอยู่โน่นอยู่เนินพอดีเนาะ บ้านเพิ่นมีแต่คนรวยๆพี่น้องเอ้ย
มันก็บ้านหลังบักใหญ่แต่
แต่บ้านหลังบักใหญ่มีรถมีลาเบิดสู่หลังคา
บ้านใหม่
บ้านใหม่เข้าไปทางขวามือเนาะ
ไปทางนั้นบ่บ้านใหม่นะบ่
อืม
นี่เป็นบ้านหยังบ้านเมืองพานบ่
วัดวันธนียวิหาร โอ้วัดบักใหญ่เลย วัดใหญ่ครับ
อืม
พาพี่น้องเลาะนะครับเลาะเหรียญตอนบ่ายๆมื้อนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์
วัดพญานาคจะเบิ่งอะไร
อาจจะถือบ้านพี่น้องกับเบิ่งเอาเด้อผมขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตเจ้าของหมู่บ้านเจ้าผู้นำนะครับ มาถ่ายคลิป ก็
น้ำท่วมตัวนี้
บ่มีจุดประสงค์อย่างอื่นครับผม
สะดุ้งตอนนี้น้ำมากบ่ นะภูเขานะ
ถ่ายมาให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ ลมลื่นครับผม ก็พอดีเป็นนาฝนนะครับ เขียวชอุ่ม
เจ้ายกสะดุ้งบ่นะรถจอดอยู่นี่
ห้วยพานมาสัญญา
แม่น้ำพาน
ข้ามสะพานห้วยพานแล้วครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมจะตัดเป็นตอนสั้นๆไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ